มันก็เริ่มจากอยากให้คนมีคุณภาพชีวิตดีๆในการอยู่อาศัย นอกจากเรื่องของบ้านแล้วจะมีเรื่องของสวนซึ่งเป็นพื้นที่รอบบ้าน ถ้าเรามีพื้นที่รอบบ้านที่สวยงาม มันก็จะส่งคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไปด้วย สวัสดีค่ะ พี่มิมนะคะ วรัปสร อัคนียุทธค่ะ บรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์บ้านและสวนค่ะ จริงๆจุดเริ่มต้นมาจากนิตยสารบ้านและสวนที่ก่อตั้งมาเมื่อปี 2519 นะคะ โดยคุณชูเกียรติอุทกพันธ์ค่ะ ทีนี้พอหลังจากที่ทำนิตยสารบ้านและสวนมาสักระยะหนึ่ง เราก็มองว่าเอ้ยยังมีคนที่อยากได้ความรู้ในเชิงลึกมากขึ้น ก็เลยมีการจัดตั้งสำนักพิมพ์บ้านและสวนขึ้นมาเพื่อทำหนังสือรวมเล่มเป็นหนังสือที่ให้ความรู้หลากหลาย แล้วก็ลึกขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ เป็นหนังสือรวมพันไม้เอาไว้ซะเยอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ในเมืองไทยยังไม่ค่อยมีคนทำเรื่องนี้ แล้วก็หนังสือรวมต้นไม้มันเป็นหนังสือที่เป็นเชิงวิชาการนำไปใช้ได้ยาวๆหลายปีก็ไม่เชย ข้อมูลนำไปใช้ได้ตลอดไป จริงๆถ้าเป็นของเราเองจะเน้นของคนไทยเป็นหลักที่เหมาะสมกับคนไทยมากกว่า หนังสือดีในมุมของบ้านและสวนนะ เราก็มองในมุมของเราเนาะเราก็อยากทำหนังสือที่เป็นข้อมูลที่ให้ความรู้จริงๆนำไปใช้ได้ แล้วก็มีประโยชน์ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ ก็เหมือนเราอยู่คู่กันมาเดินเคียงข้างกันมาตลอดนะคะ ก็มีการไปทำกิจกรรมร่วมกันเยอะแยะมากมาย มีทั้งจัดเสวนาจัดเวิร์กช็อปซึ่งแบบสมัยก่อนคนจะชอบเข้าร้านหนังสือเนาะพอเข้ามานอกจากได้ดูหนังสือแล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆด้วย ถ้าไม่มีร้านนายอินทร์เนี่ยก็คงไม่มีพื้นที่สำหรับบ้านและสวนนะคะ3สิ่งที่ทำให้นึกถึงนายอินทร์อย่างแรกเลยคือหนังสือดี อย่างที่2คือบรรยากาศที่ส่งเสริมการอ่าน อย่างที่3คือพนักงานร้านนายอินทร์ดีมากให้คำแนะนำดีมาก เพราะว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ยเข้าร้านนายอินทร์คือพนักงานจะใส่ใจมาก ก็นอกจากสำนักพิมพ์บ้านและสวนนะคะ ที่เราทำหนังสือเรื่องตกแต่งบ้านจัดสวนพันไม้การเกษตรนะคะ ตอนนี้เรามีสำนักพิมพ์น้องใหม่ อีกสำนักพิมพ์หนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ Room Book นะคะ Room Book เนี่ยจะเป็นหนังสือที่ เน้นงานดีไซน์เลยสำหรับคนที่ชอบงานดีไซน์ทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งบ้าน ตกแต่งภายใน หรือว่าการทำ small business ในตอนนี้นะคะ เราก็จะมีหนังสือแบบรวมคาเฟ่ small hotel นะคะWorkspace แล้วก็อีกหลากหลายหนังสือเลยค่ะ จาก Room Book นะคะ ที่จะออกมาเรื่อยๆค่ะ